ไลฟ์สไตล์ อ่ะ
ไลฟ์
คุณโยอ่ะคุณโยกลับมา
ค่ะค่ะ
เริ่ม run วงการเป็นยังไงบ้าง
เออ
ก็ดีมากๆขอบคุณมากๆ busy คือ busy ยุ่งกว่านี้ได้นะคะ
เออ
คือเรียกว่าตอนนี้คืองานหนัก
ก็งานเยอะค่ะขอบคุณมากๆอย่างที่บอกว่ายุ่งได้อีกค่ะ
จริงๆจริงๆงานที่เข้ามาส่วนมากมันจะเป็นงานสไตล์อะไรยังไง
ทุกรูปแบบค่ะมันไม่หลากหลายค่ะหลากหลายมากๆเลย
ไม่ใช่แค่เดินแบบอย่างเดียวแบบ
ใช่ค่ะอย่างเงี้ยพาเด็กๆมาออกงานมีคนอยากคุยด้วยกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จริงๆตั้งรับทันไหมครับว่างานมันอุ้ยเข้ามารัวๆเออ
ไม่ทันจริงๆอ่ะไม่ทันจริงๆไม่ทันนี่ตั้งรับเลย นั่งตัวไม่ทันค่ะ
แต่ก็ช่วยจัด
มันเยอะเบอร์ไหน
อาทิตย์หนึ่ง
เออมันมาแบบไหนมันมาแบบไหน
วันเลยถ้าเทียบกับแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลายวันอยู่ค่ะแต่ว่าก็พอมันมีเวลาให้เราได้แบบ อยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆอาจจะกินข้าวนอกบ้านเนี่ยก็ยังพอมีเวลาอยู่
แต่ก็กลายเป็น
ก็วิ่ง ก็ไปได้ค่ะ3 งานก็ไปได้
มันต้องปรับ
มากกว่านั้นก็ไหวค่ะ
เออมันต้องปรับตัวยังไงบ้างที่มันต้องแบบว่ามาวิ่งแบบเป็นแบบ working woman อย่างที่เราเคยเป็นมาก่อน
ปรับตัวยังไงล่ะคะก็ มีสติก่อนมีสติอย่างแรกมีสติรับโทรศัพท์ก่อนว่าวันนี้จะไป
เออ
งานไหนไปทำอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยส่ง reference หาช่างผิดคนบ้างผิดวันบ้าง
สับสนบ้าง
ใช่ค่ะเพราะว่าคือนอกจากเรื่องงานมันก็ยังมีเรื่องชีวิตให้จัดการอะหลายอย่างเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบมีสติมากๆ
เพราะหลายคนมองว่าโยคือสวยพร้อมใช้คือโทรไปปุ๊บก็คือได้เลยไม่ต้องมานั่งแบบรอนู่นเลยคือแบบ
ได้เลยจอง เหมือนจองเหมือนจอง
เราพร้อมอย่างนั้นมั้ย
โอ้ยยินดีมากค่ะพร้อมใช้ พร้อมใช้มากๆค่ะ
จริงๆงานมันทำให้เราแบบผ่อนคลายจากช่วงที่ผ่านมาด้วยไหมครับพี่โย
เออ
มันก็ทำให้เรา ยุ่งจนเราไม่ต้องแบบฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ย
แสดง
ให้
งาน
มีสิ่งให้เรา concentrate
อ่า
อ่า
ได้
ไม่งั้นถามแล้วกัน
ใช้งานบำบัด
ก็ได้
นะ
ไม่งั้น
เออจริงๆมันก็ช่วยนะมันช่วยให้เรายุ่งอะไรอย่างเงี้ยให้เรา concentrate กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยจนเราจะได้ไม่ต้องไปคิดกังวลเรื่องอื่น
อ่ะถ้าถามวันนี้โย
ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจริงๆเพราะอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันค่อนข้าง กระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว
อ่า ครับ
ก็ค่อยๆเป็น step ไปแต่ว่าโชคดีที่มีเพื่อนทุกคนคอย support คอยช่วยเหลือเราอยากได้อะไรเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็บอกได้ทุกคนก็พร้อมเต็มที่ที่จะช่วยเรา
กับวันนี้โย100%อย่างหมายถึงจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์แบบ
เอาจริงก็ยังไม่ร้อยนะก็ยัง ไม่ร้อยหรอก
แต่โยรู้สึกว่าหลายคนมองว่าเรา strong ด้วยกำลังใจที่ส่งมาให้รู้สึกว่าอุ๊ยผู้หญิงคนนี้คือไอดอลของฉัน
เออ ตกใจอ่ะไม่ได้คาดคิดว่าคนจะมองเห็นเราในแบบแง่มุมนั้นคนจะรู้สึกว่าแบบ inspire ในสิ่งที่เราทำไปอะไรอย่างเงี้ยที่โยพูดไปก็คือเราก็แค่ อยากออกไปบอกว่าเราจบกันไม่ดีแล้วนะเราแค่ทำสิ่งที่มันถูกต้องสิ่งที่มันควรจะทำ
อืมอืมอืม
แค่นั้นเลยเท่านั้นจริงๆ
แสดงว่าโยก็ได้อ่านคอมเมนต์ทางด้านบวกที่แบบเข้ามาหาโย
ได้อ่านค่ะยอมรับว่าได้อ่านแล้วก็รู้สึก ขอบคุณมากๆที่ส่งกำลังใจให้ support เรา
แล้วพอเราดูตัวเองตอนแรกเราคิดแล้วว่าเราจะ
แต่ว่าโยก็ไม่คาดคิดจะ
strong ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เอาจริงๆคนอาจจะเห็นว่า strong แต่ว่าลึกๆอะเราก็ผ่านช่วงที่มัน เลวร้ายมาแล้วช่วงที่อ่อนแอมันก็มีไม่ใช่ว่าไม่เคยอ่อนแอมีช่วงที่เราอ่อนแอ แต่ว่ามุมมองณวันนั้นน่ะเราอาจจะแข็งแรงขึ้น
เห็น
ผ่าน ผัดกันมาวันนี้มากินข้าวเย็นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อน support เต็มที่มาก
เห็นมีมก็
เอออยู่คนเดียวมันก็ต้องมี moment ที่แบบว่าเมอลอย
นอนเนี่ยค่ะ
ก็หลายคนเป็นห่วงว่าเออถ้าอยู่คนเดียวอาจจะเมอลอยหรือว่าอย่างนี้หรือเปล่า
moment ตอนนอนเนี่ยค่ะ ก็มีนอนกับหมา เผอิญว่าโรงนั้นมันต้องซื้อเป็น
โซฟาเบดคู่กันนะ
มันต้องซื้อคู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็ได้ลองดูเนาะอะไรที่ไม่เคยได้ทำก็ได้ทำ
อ่ะแล้ว
แล้วพอได้ทำมันเป็นยังไง
เออรีวิวนี่รีวิวก็ซื้อตั๋วสองใบ
ตอนซื้อตั๋วสองใบวันนั้นมันยังไง
มันก็กว้างมันก็สบายเหมือนกันนะ
อ๋อ
เปิดประสบการณ์ใหม่ในชีวิตใช่ไหม
ไม่เป็นไรก็โอเคก็ไป ทำคนเดียวอะไรบ้างก็ได้เรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวอย่างที่บอกว่ามันก็ต้องมีความสุขกับตัวเองให้ได้ก่อน
ที่ดูเป็นหนังเศร้าหนัง comedy
หนังผี
หนังอะไรดูน่ะ ดูน่ะ
ดู
ยังไงอ่ะ
ดู
คนเดียวเหรอ กินข้าวคนเดียวทำประจำอันนั้นมีเดินทางคนเดียว
ก็หลายคนกังวลในสิ่งที่ว่าถ้าโยต้องมาทำคนเดียวเราจะชินไหมหรือว่าเรามันจะ
ไม่ชินหรอกมันก็ต้องเรียนรู้เนาะเรียนรู้ไปทีละ
เจ๊งๆอ่ะโทษทีอ่ะ
step อะไรอย่างเงี้ยมองอีกมุมนึงเราก็ได้ explore เราเหมือนกันในมุมบางอย่างที่เราไม่เคยทำก็ challenge ดี
แต่หลายคนมองโยเป็นแบบไอดอลของการเริ่มต้นการเริ่มต้นไม่ว่าอายุเท่าไหร่มันก็ต้อง ได้ที่โลก
มันก็ถือว่า มองโอกาสการมองโอกาสที่เราได้ ทบทวนตัวเองว่า เราสามารถ ไปทางไหนได้เราต้องการอะไรในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยว่ามันก็เป็นโอกาสดีที่เราได้กลับมาคิดทบทวนตัวเองว่าอยากทำอะไรอยากไปตรงจุดไหน อะไรอย่างเงี้ย
หลายคนไม่
โอเคก็เห็นนะก็เห็นข้อดีว่า ตอนนี้เราก็จะได้พิจารณามุมมองถึงสิ่งที่ขึ้นอยู่กับตัวเองแล้วว่าเราอยากทำอะไรก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเรื่องของ สองคนอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือพิจารณาเป็นตัวเองเป็นหลัก
ตอนนี้ที่เราก็ move on แต่พื้นที่เลย
move on
ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็ในเรื่องของ part ของความรักเราจะ move on เลยไหมหรือว่าขอแบบอ่ะดาวคำดาว
อย่างที่บอกว่า ถามว่าตอนนี้พร้อมไหมตอนนี้ไม่พร้อมไม่ได้ เหมือนมันยุ่งจนมันได้ไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นไปเลยไม่ได้มองหา แต่ก็ไม่ได้กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่นะคงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอยู่กับตัวเองใช้เวลากับตัวเอง
อ่า
มีความสุขมีชีวิตของตัวเองให้ได้ก่อน
ก็คือขอจัดระเบียบชีวิตตัวเอง
ใช่ใช่เพราะตอนนี้มันยุ่งยุ่งมากจริงๆ
แต่นอกจากเรื่องงานรู้สึกว่าตัวเองฮอตขึ้นไหมคะเออ
ไม่ได้รู้สึกไม่
เราสัมผัส ไม่
แต่ก็
เรื่องไหน
บอกแล้ว
มันเออมันยิ่งโสดยิ่งสวย
ถูกมาก ไม่มาเลย
ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
อ่า
แค่รู้สึกว่าเราก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ
แต่น้อมรับใช่ไหมคะ
น้อมรับค่ะขอบคุณ
เพราะหลายคนมองว่าเดี๋ยวคุณวุ้นเส้นก็จะพาเราไปมู
เออ
ว้ายหรอคะ
พระแม่ลักษมีต้องมาแล้วนะ
หรอคะยินดีค่ะพี่บุญ
แล้วดอก
อย่างเพื่อนอ่ะ เมียต้องแบบ
จัดหามาหมายถึงว่าเหมือนดิวผ่านเพื่อน
จัดหาทั้งช่อดอกไม้งานแต่งทั้งมือพ่อแม่ใด
อย่างงานแต่งของพี่ปูที่งานต้นหอมก็คือขับสุดฤทธิ์
เออ
โยเกิร์ตโยเชื่อไหมโยไม่เคยไปรับช่อดอกไม้จากไหน
ค่ะ
คือพี่อาร์มหมดแล้ว
ไม่เคยเลยไม่เคยเลย งานแรกที่ออกไปยกหน้าเวทีเพราะคุณต้นหอมค่ะคุณต้นหอมลากไปโยเกิร์ตคุณต้องมา
เออ
คุณต้องมา แต่ตอนนั้นเราเพิ่งใส่หน้าสวยงาม
เออ สรุปวันนั้นใครได้
พี่อาร์มค่ะ
พี่อาร์ม
แล้วเขาส่งต่อให้เราเลย
เขาส่งให้เรา
แล้วพี่อาร์มก็น่ารักมากบอกว่าไหนๆโสดด้วยกันแล้วก็
เออ
เราเชื่อมั้ยคนได้ช่อดอกไม้
ก็ต้อง
อ่า
มีแล้วต่อไปนะ
ยังไงดีอ่ะพี่อ้ำเขาก็บอกเขารับมาหลายงานแล้ว
แต่เรางานแรกเราก็พูดเลยว่า
ๆงานแรกเราต้องปาด
พี่อ้ำเขาก็รับมาหลายงานแล้วนะ
อันนั้นถือว่าเป็นเคสยกตัวอย่างไป
อาถรรพ์ นั่นเป็นอาถรรพ์
เอาว่าเดี๋ยวรอดูงานไหนที่โยรับได้ด้วยตัวของโยจริงๆแล้วกัน หรือจะเป็นงานคุณเส้น
แต่โยก็ไม่ติดใช่ไหมถ้าจะมีคนมาอยากทำความรู้จักเรา
ไม่ได้ติดอะไรก็คือมีเพื่อนของเพื่อนอะไรก็พยายามเข้ามาแต่ว่าตอนนี้เพื่อนก็คือเพื่อนของโยที่น่ารักมากกันมาก่อนแบบนึ
ยังไม่พร้อม
ง
จริงๆมีโจทย์ไหมพี่โยว่าแบบใครที่จะเข้ามามันต้องประมาณไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใจเย็น ไม่ยังไม่ได้คิดเลยยังไม่ได้ว่างคิดอะไร
ได้ เออ
อย่างนั้นเลย
ตรงนั้นเลย
ค่ะ
แต่สำหรับเราก็พอ เปลี่ยน
เปลี่ยนไป ก็เปลี่ยน เปลี่ยน ตอนเป็นคบกันเป็นแฟนกันเรามุมมองเราจะเป็นอีกแบบนึงแต่ด้วยนะตอนนี้โมเมนต์นี้ช่วงชีวิตมันอาจจะไม่ได้ มุมมองก็เปลี่ยนไป
แต่ นั่นน่ะ การนอนที่ นอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้กลับมาแบบใช่ ออกกำลังกายบ้างพยายามหาเรื่อง relax อะไรดูก่อนนอนแต่ทุกวันนี้มันก็ยังมีสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนอยู่ไม่กลับมาเป็นปกติก็ค่อยๆปรับแหละ
มันที่เรา ว่าอยากจะ ไป
อยู่รับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเพื่อนคอยแนะนำค่ะมีเพื่อนเคยแนะนำแต่รู้สึกว่า เหมือนพอผ่านไปอ่ะเราก็ค่อยๆดีขึ้นนะอาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรือเปล่า พอปรับ ใช้ปรับด้วยตัวเองก่อน
สุดท้ายแล้วหลายคนสงสัยว่าทำไมโสดแล้วสวย ทุกคนงงว่า
สวยอยู่แล้ว
โสดปุ๊บสวยแบบ
ไม่
พุ่งกราฟพุ่ง
เออสวยแล้วพุ่งอ่ะ
ขอบคุณละกันขอบคุณที่ชม
โอ้
เหมือนเราบอกว่าเราแบบ ได้เป็น
feel แบบว่า
อ่า
เออโสดสวยแพงรู้สึกว่า เป็น
เปล่าตอบต่อแล้วก็ถามว่าเห็นมีมตัวเองมั้งไหม
เห็นมีมค่ะ
เออ เออ
ขอบคุณมากน่ารักมาก
เออ เออ
ความรู้สึกที่ได้ยืดตัวตรง
เพราะอะไรคนรู้สึกว่าแบบว่า
เป็นยังไง แต่เราอาจจะต้อง
เพราะบางคนรู้สึกว่าถ้าเจอเหมือนโยอาจจะทำไม่ได้เท่าโยเรามีแนะนำหรือว่ามีการให้กำลัง
ดึงตัวเองยังไง
คือเห็นรูปเป็นมีมที่เป็นยืนแบบ
ใจ
ยืนอะ ยอมรับว่าตกใจเพราะเราไม่
เราไม่ได้
คิดภาพเราก็เป็นของเราปกติอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำทุกอย่างปกติแต่ที่รูปออกมามันแบบโอ้
เออเออ แล้วจากการมาดูทรงพลังนะ
แล้วยิ้มมุมปากแบบนั้นมาจากไหน
แต่ที่สุดได้เลยนะ
หลายคนพยายามทำตาม
โยก็พยายามทำเหมือนกัน
อ้าวซึ่งเราไม่รู้ว่าอยู่ดีมันไปเอง
ใช่ค่ะไม่รู้ตัวนะตอนนี้ก็แบบเวลามีคนมาขอถ่ายรูปขอยิ้มแบบ
เป็นมุม
เออ
เอาละไง
เอา
เออ
เอาละไงทำยังไงอะ
แบบโยเกิร์ตแล้วก็ยืนแบบโยเกิร์ต
เออ
ทำยังไงเอาไม่รู้ตัวว่ามันออกมาเป็นแบบ
ไม่รู้
ชาวเน็ตเขาคิดแทนไปเหรอคะแต่คิดว่าโดนใจโยเกิร์ตไหม
ชอบค่ะตรงเรา
ไม่อย่างนั้นก่อนจบอาทำ
ยิ้มแบบ
รูปนั้นรูป
สักหนึ่ง
อ่ะรูปนั้น
ต้อง
อะไรยิ้มแบบโยเกิร์ตเหรอ
จิกกล้อง จิกกล้องเออ
ยิ้มแบบโยเกิร์ตที่แบบ
ยิ้มวิธีการยิ้มด้วยวิธีการ
อาบีฟทรงพลัง
เว้ย
ยิ้มด้วย
ลองดู attitude เหมือนเราถ่ายแบบ
อ่ะบีบบีบอ่ะ
ทรงพลัง
ยิ้มแบบโยเกิร์ตมาก
ชนะฉันมา
อ่า
ไหลต้องยืดอย่างนั้นตรง
แต่ต้องยืด
ไหลยืดหนักตรงนะ
อ่า
เออ
อาทิตย์ต้องไหล
พอแล้ว
เออ
แบบโยเกิร์ตด้วยยิ้มแบบมุมปากอะไรสักอย่าง
ยิ้มแบบมุมปาก
ยิ้มแบบเบาๆนะที่แบบ
ทุกวันก็ยังทำไม่ได้ตามรูปนั้น
แต่ว่าเจ้าตัวเองก็ยังทำไม่ได้
ใช่ทำไม่ได้ยังงงๆเหมือนกันเห็นรูปมาแล้วก็ตกใจมาก
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้พี่โยขอบคุณนะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราฟังเราขอบคุณแฟน
ขอบคุณจริงๆพูดไปหลายรอบแล้วขอบคุณตรงนี้ค่ะคือ ขอบคุณที่ support โอ้ยเดี๋ยวพูดแล้วร้องไห้แล้ว มีความหมายกับกูมากๆเป็นกำลังใจที่ดีมากๆขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้แฟนๆนะคะ
โอเคค่ะพี่โย
ยิ้มแล้วไปนะคะ ยิ้ม
ยิ้มแบบ ยิ้มมุมปากอ่ะ
ฉันก็ไปฝึกก่อนนะ
วันนี้เธอไม่ต้องยิ้มเห็นปานวันนี้เธอยิ้ม
เราบังคับไม่ได้อะ
อินเสิร์ตอีกไหมคะ
เสิร์ต
จะถ่ายรูปเหมือนกัน
อันนี้เราต้อง